สวัสดีครับ วันนี้ผมหนุ่มอิสานบ้านดอนครับ ก็มาอยู่ที่ ป่ายูคานะครับผม อันนี้ก็ จะมาตั้งคำถามเล่นๆครับ ผมก็อยากรู้คือกันครับว่า นะครับ ระหว่างการปลูกไม้ยูคานะครับ กับ ปลูกข้าวนะครับ แบบไหนมันดีกว่ากันนะครับ หรือว่า ให้ผลตอบแทนที่ คุ้มค่านะครับ หรือว่า ที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตัวเอาเป็น แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันนะครับ มาผมจะมาวัด ตรงนี้นะครับผม ป่านี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ รอบๆนี่เขาจะเป็นไฮ่นาเลยครับ รอบๆเขาจะเป็นไฮ่นา นะครับ ป่า ยูคาป่านี่นะครับ มันจะเป็นป่าที่ มีขนาดอยู่ที่ 6 ไร่นะครับ เพิ่นปลูก 6 ไร่ นะครับ ขอ ทำการซื้อ เพิ่นนะครับ อยู่ในราคานะครับ 50,000 บาทนะครับ 6 ไร่ 50,000 นะครับ ก็เป็นไม้ยูคานะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้ได้ประมาณ 3 ปี กว่าๆนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นว่าเนาะ อยู่ 3 ปีกว่าๆนะครับ แล้วผมก็มาเบิ่งไม้นะครับ ก็ซื้อตกลงซื้อขายกันอยู่ที่ 50,000 นะครับ 6 ไร่ แต่ ถ้าเป็นเฮาปลูกข้าวล่ะครับ สมมุติถ้าเป็นเฮาปลูกข้าว 6 ไร่เนาะ ในระยะ 6 ปีนี่นะครับ ในระยะ 6 ปีนะครับ มันสิเฮ็ดเงิน เอ้ย บ่แม่น 6 ปีติ เว้าผิด ในระยะ 3 ปีนะครับ 3 ปีกว่าๆเนี่ย มันจะเฮ็ดรายได้ให้เฮาฮอด 50,000 บ่ นะครับ อันนี้ก็คือเทียบระหว่างนะครับ เฮาปลูกไม้ยูคา นะครับ ก็คือปลูกทีเดียวเลยนะครับ ก็อาจจะดูแลพวกเรื่องหญ้านิดจักหน่อย อาจจะบ่ดูแลก็ได้ครับ ครับ ก็ปล่อยให้มันใหญ่ นะครับ โดยที่เฮาบ่ต้องมา ดูแลอิหยังมันมากมายนะครับ ถ้ามันใหญ่แล้วมันก็ของมันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือไม้ 3 ปีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้งามอยู่เด้ครับ ไม้งามอยู่เนาะ 3 ปีกว่าก็ได้ ไม้ น้อยแด่ใหญ่แด่ก็ นี่แหละครับ ระหว่าง 3 ปีนะครับ 3 ปีกว่าๆ ออกปีไปซะ 3 ปี 6 เดือนนะครับ นี่ 3 ปี 6 เดือน เฮาปลูกไม้ยูคา เฮาได้เงินนะครับ 50,000 ถ้าเฮาปลูกข้าวล่ะครับ เฮาสิได้เท่าใดนะครับ อันนี้ผมบ่มีความรู้ทางด้านการปลูกข้าวเด้ เพราะว่าผมก็บ่แน่ใจว่าการเฮ็ดนา 3 ปีนะ มันสิได้เงินหลายปานใดนะครับ ผมเทียบระหว่างของผมเนาะ ผมมีนาอยู่ 3 ไร่นะ เฮ็ดข้าวนะครับ ซึ่งซื้อปุ๋ยนะครับ จ้างไถนะครับ จ้างเพิ่นไถนำ โอ้ เฮ็ดหลายอย่างอยู่เลยครับ เฮ็ดนานี่ ตกมาปีนี้นะครับ ได้ข้าวอยู่ 27 ถุงนะครับ ถ้าเอาไปขายสิได้เงินจักบาทวะ <laughs> นะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าระหว่างเฮานะครับ เฮาปลูกไม้ยูคาขายนะครับ กับเฮาเฮ็ดนา เฮ็ดข้าวขายเนี่ย แบบไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะครับ แบบไหนดีกว่ากันนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เบิ่งนะครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ แต่ว่าโซนแถวบ้านผมนี่เขาเริ่มสิปลูกยูคากันหลายแล้วเด้ ปลูกยูคาเพราะว่ามีโรงงานมารับซื้อนะครับ โรงงานอยู่แถวนี้ก็มี โอ้ เดี๋ยวนี้ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับ ก็ยังบ่มีคนมาแย่งซื้อไม้ยูคาครับ เดี๋ยวนี้ โอ้ นายทุนเพิ่นหลายๆ ครับ นายทุนซื้อไม้ยูคาก็หลายนะครับ หาซื้อไม้ยูคาเฮาก็หลายนะครับ ก็คู่แข่งเฮาก็หลายขึ้นครับ ก็จั่งใดก็ลองคอมเมนต์เบิ่งนะครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ ระหว่างเฮาปลูกไม้ยูคากับเฮ็ดนาข้าวครับ แบบไหนมันดีกว่ากันนะครับ หรือว่าอันไหนมันสิเวิร์กนะครับ ก็บ่ได้ว่าอันไหนมันดีนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับ แล้วแต่คนมักนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ